สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอ ทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม <coughs> เปตันกับมิดเดิลสโบร ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป เปรตันกับมิดเดิลสโบร ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า สนนราคาทีมเยือนมิดเดิลสโบรบุกต่อปอปาลบสิบ มิดเดิลสโบรกับเปรตันจะว่าไปแล้วชื่อชั้นทีมมิดเดิลสโบรดูดีกว่า แต่ฤดูกาลนี้มิดเดิลสโบรก็ดูไม่เปรี้ยงป้าง ไม่ร้อนแรงไม่เร้าใจเหมือนฤดูกาลก่อน อาจเป็นเพราะว่าอกหักรักคุดเมื่อฤดูกาลก่อนหรือเปล่า ฤดูกาลนี้มาดูดูหงอยหงอยซบเซาลงไป ในขณะที่เปรสตัน ดูทรงแล้วพวกเขายังคงอยู่ในมาตรฐานของทีมนะ แม้จะไม่ดีมากแต่ก็เป็นทรงที่ ลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟได้ตลอด นะสำหรับเปรสตัน เกมคู่นี้เดี๋ยวเราไปตามดูกันครับ ไล่เรียงกันไปตามสเต็ปตามสเต็ป นะ แล้วได้บทสรุปยังไง เราค่อยว่ากัน เริ่มต้น เช็คตารางลีกก่อนเลย เปตันอยู่ไหนมิดเดิลสโบรอยู่ไหน นั่นครับ อันดับที่สิบกับอันดับที่สิบสอง พอเห็นอันดับแล้วแปลกใจ เฮ้ย มิดเดิลสโบรอยู่อันดับที่สิบสอง มีสี่สิบเอ็ดคะแนน เปตันอยู่อันดับที่สิบ มีสี่สิบห้าคะแนน เปตันลงเล่นในบ้าน อะไรทำให้มิดเดิลสโบรบุกไปต่อราคานอกบ้านปอปาลบสิบ ชื่อชั้นทีมเหรอ มันก็คงไม่พอมั้ง ที่จะเอาไปข่มเปตันขนาดนั้น ยังแปลกใจอยู่ ยังฉงนใจอยู่นะ กับเรื่องนี้ เพราะว่าโดยภาพรวมแบบเนี้ย มันน่าจะเป็นเสมอเปตันไหม หรือลบสิบสองฝั่งอะไรอย่างนี้ก็ยังดี ไม่น่าจะถึงขั้นปอปา นะ หรือว่าจะเป็นผลงานดีหรือเปล่า ยังไง เดี๋ยวค่อยตามดู เริ่มต้นที่ตารางลีกก่อนเลย นี่คือสองทีมติดกัน คะแนนตอนเนี้ย สี่สิบ หรือว่าแตะเลขสี่ทั้งคู่เนี่ย ก็คงต้องบอกว่าลุ้นพื้นที่เพย์ออฟได้ทั้งทั้งทั้งสองทีมแหละ เพราะว่ายังมีเกมในมือเหลืออีกเยอะ แต่ว่า ถ้าถามว่าตอนนี้ใครเข้าใกล้กว่ากันแน่นอนเปตันมันมีความหวังมากกว่า เพราะถ้าวันนี้เปตันชนะนะ จาก สี่สิบห้า เป็น สี่สิบแปด เนี่ย กระโดดขึ้นไปอีกหลายอันดับเลย หลายอันดับเลยอาจจะไปอยู่ได้ถึงขั้น อันดับที่เจ็ดอันดับอันดับที่หกอันดับที่หกที่เจ็ดเลยด้วยซ้ำ นะก็ว่ากันไป ในขณะมิดเดิลสโบถ้าต้องการ ไปพื้นที่เพลย์ออฟถ้าวันนี้ชนะได้จะมีสี่สิบสี่ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นะครับนี่คือความสนุก ในตารางลีกของทั้งสองทีม ในขณะที่ผลงานห้าเกมหลังสุดของเปตัน ถือว่าดูดี ดูดีมากๆชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง เกมเดียวที่แพ้เป็นเกมเยือน และก็ไปเยือนลีดยูไนเต็ด นะครับเป็นเยือนไปเยือนทีมใหญ่ ก็ถือว่าฟอร์มดีผลงานนี้แหละเปตันอ่ะ การลงทุนนี่โคตรดี โคตรดีเลย ใครตามเปตันนี่ นั่ง เอ็ม เค อยู่เหลา เกาพุงสบายๆ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือกำไรไปสี่เกมครึ่งอ่ะหรือว่ากำไรมาห้าเกมติดอ่ะ ได้เต็มได้ครึ่งมาตลอด ขนาดเกมที่แพ้ยังได้ตังค์เนี่ย โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับเปตัน ยิ่งเห็นตรงนี้ก็ยิ่งแปลกใจว่ามิดเดิลสโบมันเอาไหนไปต่อราคาวะปอปาลบสิบ ผลงานมิดเดิลสโบนี่โหคนละเรื่อง ห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ผลงานนี้ต้องบอกว่า กลางออกจะ drop drop ไปด้วยซ้ำ นะออกจะ drop drop ไปล่างๆด้วยซ้ำเกมเดียวที่ชนะได้คือการชนะมิวอลและมิวอลฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มแผ่วลงไปต้องเยอะ นะค่อนข้างจะดูแล้ว ลุ้นยากนะคิดว่าลุ้นยาก นอกบ้านมันต่อในบ้านด้วย การลงทุนนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย กำไรเกมเดียวขาดทุนสี่เกม นะเข้ารกเข้าโพงเข้าเนื้อมาโดยตลอด โอ้โหเห็นแล้วมันไม่มีความน่าตามเลยอะนะสำหรับวินเดอร์สโบ นะยิ่งยิ่งเห็นอย่างนี้ก็ยิ่งแบบ มันมีอะไรในกอไผ่เปล่าวะ ถึงให้มิดเดิลสโบบุกมาต่อราคาปอปาลบสิบเนี่ยกลัวจริงๆเลยไอ้บอลแบบนี้เขาเรียกว่าไอ้บอล อะไรอะ บอลพระป่าหรือเปล่าบอลมีงานหรือเปล่า ห่วยห่วยแต่เธอดันบุกดันบุกมาต่อราคา เหมือนตั้งใจให้เป็นสวนรองเจ้าบ้านยังไงอย่างนั้นเลยโหแต่ถ้าถามว่าจะให้ฝืนเนี่ย ก็ฝืนฝืนไม่ลงอ่ะ การเจอกัน ห้าครั้งหลังสุด เปตันก็ไม่ได้เป็นรองนะ ชนะสามครั้งเปตันชนะสามครั้งมิดเดิลสโบชนะสองครั้ง และมิดเดิลสโบชนะสองครั้งเป็นการชนะเกมในบ้านไม่ใช่เกมนอกบ้าน เพราะนอกบ้านที่มีเปตันแพ้หมดนะ โอ้โห บอกให้คำเดียวว่าจากข้อมูลพื้นฐานเนี่ย ไล่เรียงมาตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง ผลงานห้าเกม การลงทุน การเจอเจอกัน ยังไงยังไงมันก็เปตัน นะยังไงมองมองยังไงมันก็เปตันอ่ะ ส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพู ช่องเปตันปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน เจ้าเลือกเปตันชัดเจน ช่องเสมอปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง ก็เลือกช่องเสมอตามมาเป็นหน้าที่สอง ส่วนมิดเดิลสโบทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นด้วยตัวพู เจ้าเลือกที่จะเชื่อใจเจ้าบ้าน ไม่ชนะ ก็เสมอ ปรับลงในสองหน้านี้เท่านั้น ช่องมิดเดิลสโบเจ้าไม่กลัวเลยปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ในขณะที่ด้านแฮนดิแคป เป็นราคามิดเดิลสโบบุกต่อที่ปอปา ในเลทนี้เจ้าบ้านบอลรอง เจ้าปรับราคาลดลงทั้งหมดห้ารายครบถ้วน นะมองว่าเจ้าบ้านจะกี่ราคา ส่วนบอลต่อทีมเยือนปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน เพราะฉะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ เจ้าเลือกอยู่กับเปตัน นะครับทั้งพูและแฮนดิแคปนะ มองว่าจะชนะด้วยซ้ำไม่ได้มองแค่เสมอด้วย และเมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูยังไงมันก็เปตันดูดีกว่าทุกจุด อ่ะถ้าบอลมันจะมีงาน ถ้าบอลมันจะเป็นผ้าป่า ถ้ามันมันจะหลอกให้ไปลงทุนเจ้าบ้านสวนรอง บอลโอเคก็ยอมใจมันเพราะมัน มันต้องบอกเลยว่ามัน มันเล่นละครได้แบบ โคตรเนียนจริงๆ อ่ะ สวนรองครับ บอลโอเควัดใจสวนรองเปตัน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ครับสวนรองเปตันครับ อ่ะราคามันแปลกแต่เอาตามนี้ อยู่รองเปตัน สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง และก็ อี พี สี่ รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ